หกเมตรแน่นอนเลยอันนี้ หกเมตรเอง
จออีจออีจอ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 แล้วก็อู้อู้อู้
ถูกใจถูกใจ
งานไปล่างไม่เดิน
เวลากูก็ ของแกก็ดีตรงไม่หยด
อู้
มันหนักเกินหนักเกินมันไม่เคยลงอ่ะ
โหลห้างกูห้างโอ้ยตรงนี้มันยาวเลย
น้อยเลย
ไม่ใช่คุณ
แข้งห้างก็แข้ง
อ่าตอนนี้กันอยากพอให้เองหนึ่งตอนเยอะ
เออ เราไม่ เราไม่เคยนับเลยอ่ะใช่งานคือใช่มา กี่อันก็เราไม่รู้
อันนู้นพอช้าง โอ้ย
นี่ แหลครับแหล
นี่ก็ยายแล้วลูกนี้
ถ้าได้เอาละก่อน
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้หน่อยขวาหน่อยตอนนี้
แล้วก็
ฮะ
ถ้าได้เอาละ
อ่า
ถ้าได้เอามาล้อมาเนี่ย
โอ้ข้าขึ้นมาก็จอบนี้
อ๋ออ๋อดึงขึ้นมา
เออโน่ โน่ก็ ก็ทำเป็นกันแหละโน่ไม่ธรรมดา
อืมไม่ธรรมดา
โอ้ถ้าไล่มากี่เม็ดไม่รู้แล้ว
โอ้ยทุกอย่างเลยนะ
มันคือทำอยู่แต่ก่อนมันก็อย่าตักก็ทำอยู่กัน
ไม่ใช่ใหญ่ตาเว้ยไม่ไม่ได้ไม่ได้พูดเว้ย ทำเอง
โอ้ เห็น
มันเป็นเมื่อนกันแล้ว
โอ้อย่าว่าเต็มเว้ยนี่
โอ้โห อ๋อนี่เป็นแหล
ตรงไหน
อ๋อแหล
เนี่ยนั่นแหละ
โอ้โห
ทำไฟฟ้ามันดำเนาะ
มาพี่
นี่ตรงนี้ตรงนี้เรื่องล้วนเลย
ง่ายเลย ตรงนี้แล้วมันนอนนอยู่ข้างข้างหิน
อืม
ข้างข้างหินดำ
นี่ ทำมาหลายปีแล้วนะ วิธีแบบโบราณเหรอ
คือคือคือชาวบ้านนะ
โบราณจะบ้าน
อ๋อวิธีชาวบ้าน
ครับ
วิธีชาวบ้าน
ผมบรรยายชาวบ้าน
อ๋อ
ไปรุ่นนะทำไม่เป็น